สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ thaiforexschool.com เว็บไซต์ของนักลงทุนยุคใหม่ Thai Forex School Daily Outlook Analysis ครับ วันนี้เช่นเดิมครับมาเจอกับผมกับพี่ปเนอร์ประจำวันที่ 5 เดือนพฤศจิกายนนะครับปี 2556 ครับ ขณะนี้เวลา 10 โมงกับอีก 50 นาทีนะครับที่ เรามาเจอกันวันนี้นะครับ ก็เช่นเดิมครับก็จะมาวิเคราะห์ใน สภาวะความเป็นไปของยูโรเทียบดอลลาร์นะครับว่าจะมีความเป็นไปยังไงบ้างนะครับวันนี้ ก็เดี๋ยวฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ Basic to Advanced Trading Course on the Market นะครับเข้ามาตรงหน้านี้เลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยหลายๆคนถามเข้ามาว่า หลักสูตร Master เปิดเมื่อไหร่นะครับ แล้วก็มีหลักสูตรอื่นเพิ่มอีกไหมนะครับ มีนะฮะมีแล้วก็หลักสูตร Master ก็จะเปิดนะครับ แต่ว่า เปิดน่าจะประมาณต้นปีหน้านะครับ ต้องรอดูนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ทางทีมงานเนี่ยได้ ประชุมกันแล้วนะครับว่าการที่จะไปเรียนหลักสูตร Master นะครับ คุณต้องผ่าน Basic to Advanced ของเราก่อนนะครับ เพราะว่า Master Course ของเราเนี่ยจะไม่เน้นการทำไม่เน้นพื้นฐานแล้วนะครับ ก็คือจะ อัดกระบวนการ การเทรดขั้นสูงให้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมี Basic to Advanced ก่อนนะครับ ถึงจะคุยกับเขารู้เรื่องนะฮะเพราะว่าบางทีแล้วเนี่ยถ้าไปเรียนที่อื่นมาหรือว่าถ้าศึกษาเองมาเนี่ยนะครับ ความรู้เนี่ยอาจจะได้ไม่เหมือนกันนะครับ อาจจะคุยกันเรื่องหนึ่งไปอีกเรื่องหนึ่งอันนี้ก็เลยต้องคัดจากนักเรียนผู้ที่เรียน Basic to Advanced นะครับส่วนนักเรียน Basic to Advanced นะครับก็ยังไม่สามารถเรียนได้เลยนะครับ ก็ต้องมีการทดสอบก่อนนะครับต้องมีการทดสอบเป็นรายบุคคลไปนะครับ ว่าใครที่ผ่านใครที่ ถ้าผ่านแล้วนะครับ ก็จะได้รับใบประกาศนะครับ ได้รับการการันตีว่าผ่านแล้วนะครับ ถึงจะเข้าเรียนหลักสูตร Master Course ได้ต่อไปนะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวชี้แจงแถลงไขไว้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าไม่แพงครับราคา 8,900 บาทนะครับ ดูได้ตลอดชีพเลยนะครับ สามารถดูทบทวนได้ตอนไหนเมื่อไหร่ยังไงก็ได้ครับ ดูผ่านอุปกรณ์มือถือก็ได้นะครับ แท็บเล็ตได้นะครับ อันนี้ลองไปดูนะครับกับ 71 วิดีโอนะครับ แบ่งเป็น 2 ตอนนะครับ มีปูพื้นฐานแล้วก็ ขั้น Advanced นะครับ Advanced นี่ก็ค่อนข้างเยอะนะครับ เนี่ยครับ มันจะเป็น ตัวจูงให้เรานะครับ ก้าวไปสู่ Master Course ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับนี้นะฮะ สนใจก็คลิกลงมาข้างล่างนี้นะครับ ลงทะเบียนชำระเงินนะครับ ใส่ชื่อนามสกุลนะครับ แล้วก็กรอกข้อมูลตามนี้ไปนะฮะ หลังจากนั้นเนี่ยก็โอนเงินมานะครับ ที่บัญชีธนาคารนะครับ ตามนี้เลยนะฮะตามภาพนี้เลย แล้วก็ส่งสลิปนะครับ ส่งสลิปการโอนนะครับ มาที่ thaiforexschool.course@gmail.com นะครับ หรือว่าส่ง SMS มายืนยันก็ได้ครับ 0844857006 นะครับเท่านี้นะฮะ ก็รอรับวิดีโอได้เลยนะครับ มาดูกันเลยครับว่าเมื่อวานเป็นอะไรยังไงกันบ้างนะฮะ เมื่อวานคาดว่าจะขึ้นไปให้เยอะๆนะฮะ ขึ้นไปเยอะๆ แต่ แนวโน้มดูเหมือนว่ายูโรเนี่ยจะอ่อนแอนะฮะ แนวโน้มขาขึ้นยูโรจะอ่อนแอเมื่อเทียบกับดอลลาร์เนี่ยนะครับ ก็อย่างไรก็ตามเนี่ยในตอนกลางคืนนะครับก็ราคาพยายามยืนเหนือ 1.35 นะครับ ก็ความฟื้นตัวของยูโรเนี่ยค่อนข้างไปในทิศทางที่อ่อนแอนะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยอาจจะมองว่าเป็นการ sideway นะฮะ sideway เป็นขาขึ้นเล็กน้อยนะครับ เพื่ออาจจะโดนทุบราคาลงมาได้ง่าย ๆ นะครับ ก็นักลงทุนเนี่ยก็จับตามองนะครับ จับตามองการประชุมสุดท้ายนี้นะครับใน สิ้นสุดท้ายของสัปดาห์นี้ครับ ว่าจะมีผลการประชุมออกมายังไงนะครับ ซึ่ง มีโอกาสนะครับ ซึ่งคาดการณ์ว่า ECB เนี่ยจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยนะครับ จะปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงอีกนะครับในเดือนธันวาคมนี้เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ เพื่อกระตุ้นการเทขายยูโรออกมาอีกครั้งหนึ่งนะก็ต้องรอดูว่าปลายสัปดาห์นี้จะเป็นยังไงนะครับ ก็อาจจะยัง sideway อยู่ตรงนี้ก่อนนะครับ อาจจะยัง sideway อยู่บริเวณนี้ยังไม่ได้ไปไหนมากนะครับ ลองมาลุ้นกันนะฮะว่าอันนี้ time frame day นะฮะ time frame day เนี่ย มันจะเป็น head and shoulder หรือเปล่านะฮะ มันจะเป็น head and shoulder ให้ นะครับ อีกไกลนะฮะ อีก100กว่าจุดนะฮะ อีก120จุดนะครับ ในระยะเวลาสัปดาห์นี้ถ้าถามว่ามีโอกาสไปถึงไหม มีโอกาสไปถึงนะฮะ แต่ก็ต้องดูความแข็งค่าของค่าเงินยูโรอีกทีหนึ่งนะครับว่า จะช่วยผลักดันนะครับ จะช่วยผลักดันให้ราคานะครับ ขึ้นมาถึงข้างบนนี้ได้หรือไม่ เนี่ยครับ ประมาณโซนนี้ time frame 1ก็ยังไม่มีอะไรมากนะครับ ถ้าเทียบของแท่งเมื่อวานนะ แท่งเมื่อวานปิด เดี๋ยวลบก่อน จะได้เห็นชัดๆนะ เนี่ยครับ แท่งเมื่อวานนะครับ ก็ยังมี บ่งบอกถึงสภาวะขาขึ้นได้อยู่นะยังมีแรงซื้อนะฮะยังมีแรงซื้อขึ้นไปนะแล้วก็วันนี้ก็เริ่มดีดกลับลงมานะครับ อาจจะเป็นการมาทดสอบนะครับ ทดสอบแนวต้านทดสอบแนวรับนะครับ ใน time frame เล็กๆเดี๋ยวค่อยไปดูกันอีกทีนึงนะครับ อันนี้ใน1ชั่ว ใน daily ลองมาดูใน4ชั่วโมงนะครับ4ชั่วโมงดูตรงนี้ดีกว่า ก็ลงมาถือว่าลงมาได้น้อยครับ ถ้าลงมา ขอโทษทีนะ ถ้าขึ้นมานะฮะ ขึ้นมาได้น้อยอย่างเงี้ยครับ โอกาสที่มันจะลงต่อก็ลงไปไม่เยอะอะฮะ มันต้องมีโอกาสที่จะต้องขึ้นไปอีกนะฮะ ถ้าจะลงต่อจริงๆนะฮะ ถ้าจะลงต่อไกลๆจริงๆเนี่ย อาจจะต้องขึ้นมานะครับ อย่างที่บอกไปใน นะฮะ ใน daily เลยนะฮะ อาจจะต้องขึ้นมาเยอะๆหน่อยถึงจะลงต่อได้นะครับ เพราะว่าถ้าตามธรรมชาติของกราฟแล้วเนี่ย ถ้าราคาลงต่ออย่างเงี้ยครับ ลงมาแล้วก็มีการดีดขึ้นไปเล็กน้อยนะครับ ยังไม่ถึงโซนไหนอะไรยังไงเลยนะครับ อาจจะลงต่ออีกนิดหน่อยนะฮะ เพื่อเปะถ้าอาจจะกลายเป็นการเปลี่ยนแนวโน้มนะครับ หรือว่าลงมาเพื่อทำ divergence แล้วก็เปลี่ยนแนวโน้มก็ได้นะครับ อันนี้ต้องสันนิษฐานกันก่อนนะครับ นี่เป็นการดู ศึกษาพฤติกรรมราคานะครับ เข้าใจถึงลักษณะนิสัยของราคาในค่าเงินต่างๆนะครับ อันนี้เป็นทริคเล็กๆน้อยๆสำหรับใครที่ต้องการดูนะครับ ก็ย้อนกราฟย้อนหลังไปดูก็ได้นะครับ ว่ามันลงมาแล้วมันย่อขนาดไหนนะครับ เวลามันลงไปมันลงเยอะไหมมันขึ้นไปมันขึ้นเยอะไหมอันนี้เป็นทริคเล็กๆน้อยๆลองเอาไปศึกษาลองไปค้นหาดูนะครับ อันนี้นะครับ 4 ชั่วโมงนะครับ ก็ ยังถือว่าอิงตามของเมื่อวานได้เลยนะครับ ว่าราคาเนี่ยอาจจะลุ้นนะครับลุ้นให้ราคาเนี่ยขึ้นมา นะครับ อย่างน้อยๆก็ 38.2 นะครับนี่ครับ 38.2 โชคดีก็ 50 นะครับ 2 โซนนี้ครับ ประมาณนี้นะครับจาก 4 ชั่วโมงนะฮะ วัดจากโลนะครับ แล้วก็เทียบข้างบนนี้ครับ แล้วถามว่าทำไมผมไม่วัดจากโลนี้นะก็วัดได้เหมือนกันนะก็เป็นแนวรับแนวต้านได้เหมือนกัน ก็ได้อีกมุมมองหนึ่ง ตรงนี้ครับ แล้วก็มาไว้ไฮ ก็จะได้แนวรับแนวต้านตำแหน่งที่1ตำแหน่งที่2นะครับ ก็ได้เป็นประมาณนี้จาก 4 ชั่วโมงนะเรามาดูใน 1 ชั่วโมงกันบ้างครับ1 ชั่วโมงผมจะใช้ Fibo วัด swing high swing low ในของแต่ละวันเลยนะครับ อย่างเงี้ยครับ ราคาเนี่ยเหมือนจะนะครับเมื่อวานเนี่ยลงมาทดสอบ 61.8 หนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยพยายามจะยืนเหนือ 78.6 นะครับ ซึ่งเป็นสัญญาณที่ดีนะครับ เป็นสัญญาณที่ดีว่าราคาเนี่ยยังจะมีโอกาสขึ้นครับยังจะมีโอกาสขึ้นไปต่อนะครับ ลองหา channel การวิ่งได้หรือไม่นะครับ มันยังถือว่าเป็น ใน1ชั่วโมงอาจจะหายากนะ ต้องไปดู 15 นาที เพราะว่ามันยังไม่ถือว่าเป็นเทรนอะไรมากมาย ยังเป็นอะไรที่เล็กน้อยอยู่นะฮะ เล็กน้อยอยู่ อันนี้น่าจะ 15 นาทีน่าจะเห็นชัดกว่าใน channel อย่างนี้นะ ก็ถ้าขึ้นมาถึง 161.8 ได้จริงๆนะฮะ ก็ประมาณ 1.3575 อันนี้มันเท่าไหร่เนาะ 1.3608 นะครับ ก็รอลุ้นนะครับว่าจะถึงข้างบนใน 1 ชั่วโมงหรือไม่ ใน 4 ชั่วโมงหรือไม่นะฮะ เอาประมาณนี้ก่อนนะครับ อาจจะรอราคานะครับ ใน 1 ชั่วโมงเนี่ย ให้ มี 2 ตำแหน่งนะครับ ให้เข้า sell ให้เข้า buy นะครับ ขอโทษที คือตำแหน่งที่ 1 ตรงนี้ครับ คือรอให้ราคาทะลุ high ไปก่อนครับ สัญญาณชัวร์แล้วนะครับ ว่าทะลุ high มีสัญญาณทะลุขึ้นไปนะครับ ก็ buy ตามเลยนะครับ buy ตามเลยนะครับ อย่างนี้นะครับ ก็ได้อยู่นะฮะ หรือว่าอาจจะรออีกครั้งหนึ่งนะครับ ตำแหน่งที่ราคาจะมีโอกาสมาทดสอบนะครับ แต่ก็ถือว่าต้องมีแรงอีกนิดนึงนะฮะ ต้องมีแรงอีกนิดนึงว่าลองไปเดี๋ยวจะเจาะไปดูใน 15 นาทีนะครับ ว่าถ้าราคาลงมาทะลุ trend line ข้างล่างนี้เนี่ยจะลงมาประมาณไหนนะก็ถ้าดูจาก 1 ชั่วโมงก็ตาม Fibo ก็ได้ครับ Solid Retracement นี่เลย 61.8 50 แล้วก็ 38.2 นะครับ บริเวณนี้ครับ อาจจะมาแตะตรงนี้ครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็มีสัญญาณกลับตัวขึ้นไป ตรงนี้ครับเป็นจังหวะดีนะครับ ที่เราจะเข้า buy แล้วก็มาปิดข้างบนนี้เลยนะครับ อย่าลืมดูตรง high นี้ด้วยครับ ถ้ามันลงมาให้เราเข้านะฮะเราก็จะได้จุดเข้าสวยๆมากกว่าตรงนี้นะฮะ มากกว่า high นะฮะ ดู 15 นาทีกันบ้างครับ เยอะไปหน่อยนะฮะ เหมือนเดิมนะครับ กด Ctrl B Ctrl A นะครับ ลบกราฟทั้งหมดนะฮะ แล้วก็ delete นะครับ แต่สำหรับใครหลายๆคนบอกว่าแล้ว trend line ที่อุตส่าห์ลากมานมนาน ถ้ามันหายไปทำไงนะฮะ Ctrl C นะครับ Ctrl Z นะฮะ นะครับ มันก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะครับ กดไปเรื่อยๆนะครับ กดไปเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าจะลบทีละอันก็ กดเครื่องหมายลบนะฮะ ง่ายๆนะครับ ไม่มีอะไรยุ่งยากเลยนะฮะสำหรับการใช้โปรแกรม มาดูใน 15 นาทีนะฮะ 15 นาที ขอมองภาพรวมก่อนนะครับ ถ้า time frame เล็กๆเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ความแข็งค่าของแท่งเทียนเนี่ยจะต่ำลงด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราจะมองภาพรวม เราจะเทรดใน time frame เล็กๆเนี่ย เราควรมองภาพรวมให้ชัดเจนก่อนนะครับว่า ภาพรวมของ time frame เล็กๆนะครับ แนวโน้มหลักๆเลยนะครับ สามารถตีเป็น channel ระดับไหนได้บ้างนะครับ ก็ลองหาจาก swing high swing low ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ อันนี้เริ่มไกลแล้ว เริ่มไม่เกี่ยวแล้ว <laughs> โอเค แล้วก็ นี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จากนั้นก็ซูมลองซูมดูนะครับ กลางจากสวิงนะครับ สวิงของรอบดึกมาถึงสวิงของรอบเช้านะครับตรงนี้ ราคามีการมาทดสอบตำแหน่งนี้หนึ่งครั้ง มีโอกาสนะครับ มีโอกาสมากกว่านะครับ ที่ราคาจะดีดขึ้นตั้งแต่เช้านี้เลยนะครับ มีโอกาสมากกว่าที่จะดีดขึ้น มองว่าเป็น double top หรือเปล่านะครับ เชื่อว่าหลายๆคนมีคำถามว่าเนี่ยครับ double top หรือเปล่า ให้มองตรงนี้เนี่ยว่าเป็นการทดสอบแนวต้านเฉยๆนะครับ เป็นการสวิงเพื่อทดสอบแนวต้านเฉยๆครับว่าเราก็ต้องดูว่าหลักการของ double top ก็คือ double top เนี่ยต้องเกิดในจุดสูงสุดนะครับ เกิดในบริเวณที่กราฟจะกลับตัวหรือว่าบริเวณ high หรือว่าจุดสูงสุดนะครับ ถ้าอย่างนี้เนี่ยให้มองถ้าเกิดจากช่วง sideway นะครับ แล้วก็ไม่ได้เกิดจากปลายเทรนเนี่ยก็ให้มองได้เลยว่าเป็นการเพียงแค่ทดสอบนะครับเป็นการสวิงเพื่อทดสอบแนวรับแนวต้านเฉยๆนะครับเนี่ยครับก็ลงมาถึงข้างล่างนี้แล้วนะไม่ถึงถ้าวัดจากตรงนี้เนี่ยก็ไม่ถึง 161.8 ข้างล่าง ถ้า 161.8 ก็คือข้างล่างนี้นะฮะแต่นี้มีการรูดขึ้นมาแล้วนะ ก็เนี่ยครับโอกาสที่ราคาจะขึ้นอย่างที่บอกไปข้างบนนี้ ดูนะครับ ดูสัญญาณอีกทีว่าราคาจะมีการทะลุผ่านหรือไม่นะครับ <coughs> ถ้าทะลุผ่านก็เป้าหมายคือ 1 ชั่วโมงนะครับ1ชั่วโมง 161.8 ของ 1 ชั่วโมงนะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แนวสุดท้ายนะครับ ก็คือบริเวณนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ trend line เส้นนี้นะครับ ประมาณโซน divergence ถ้าราคาลงมาตรงนี้ก็จะเป็นโอกาสที่สวยกว่านะ รอดูสัญญาณกับตัวตรงนี้อีกทีนึงนะครับ แล้วก็มาปิดข้างบนนี้ ตาม 1 ชั่วโมงเลยนะครับ ก็จะได้เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับการวิเคราะห์ภายในวันนี้นะครับ วันนี้ก็มีข่าวเกือบลืมบอกข่าวไปอัตราการว่างงานของสเปนนะฮะพักหลังนี้สเปนมาแรงนะฮะสเปนก็แนวโน้มเศรษฐกิจค่อนข้างดีอยู่นะฮะแล้วก็มีของ 5 โมงเย็นนะครับ การคาดการณ์ทางเศรษฐกิจของสหภาพยูโร อันนี้ไม่แน่ใจนะยูโรพักหลังนี้อ่อนแอนะฮะโดยรวมนี่ยูโรอ่อนแอนะฮะแล้วก็มี2 ทุ่มนะฮะ2 ทุ่ม4 ทุ่มนะครับขอโทษที4 ทุ่มดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อภาคบริการของสหรัฐ ลองมาดูกันนะครับผม ก็โชคดีในการเทรดทุกท่านนะครับ ลาไปก่อนวันนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับเช้าวันนี้ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ